คุณเคยได้ยินเรื่องแคปซูลเวลาไหมคะ มันคือการซ่อนสิ่งของจากยุคหนึ่ง เพื่อให้คนในอนาคตได้ค้นพบ และล่าสุด เรื่องราวที่ชวนให้เราตื่นเต้นก็เกิดขึ้น เมื่อแคปซูลเวลาของเจ้าหญิงไดอาน่า ที่ถูกปิดผนึกไว้นานกว่า 30 ปี ดันหลุดออกมาก่อนกำหนดโดยบังเอิญ ย้อนกลับไปปี 1991 เจ้าหญิงไดอาน่า ในฐานะผู้อำนวยการโรงพยาบาลเด็ก Great Ormond Street ได้ทรงร่วมพิธีวางศิลาฤกษ์และทรงปิดผนึกกล่องไม้ไว้บนผนังอาคารใหม่ ใครจะไปคิดว่าสิ่งนี้จะถูกค้นเจออีกครั้ง ในระหว่างการบูรณะอาคารเมื่อเร็วๆนี้ แล้วในกล่องมีอะไรบ้าง สิ่งที่ซ่อนอยู่ช่างสะท้อนยุคสมัยได้อย่างชัดเจน มีทั้งซีดีอัลบั้มเพลง Rhythm of Love ของไคลี มิโนก กระดาษรีไซเคิล หนังสือเดินทาง ชุดเหรียญอังกฤษ ซองเมล็ดพันธุ์ต้นไม้ ภาพโฮโลแกรมเกล็ดหิมะ หนังสือพิมพ์ The Times โทรทัศน์ขนาดเล็ก เครื่องคิดเลขพลังงานแสงอาทิตย์ ไปจนถึงภาพถ่ายเจ้าหญิงไดอาน่าเอง และที่น่าประทับใจที่สุด คือจดหมายลายมือจากเจ้าชายวิลเลียม และเจ้าชายแฮร์รี่ แม้กาลเวลาจะผ่านไปกว่า 3 ทศวรรษ บางชิ้นมีร่องรอยความชื้น แต่ส่วนใหญ่ยังคงอยู่ในสภาพดี และได้รับการบูรณะอย่างระมัดระวัง มันไม่ใช่แค่สิ่งของ แต่คือความทรงจำที่บอกเล่าถึงทั้งประวัติศาสตร์ วัฒนธรรม และความผูกพันของผู้คนในช่วงเวลานั้น แคปซูลเวลานี้ไม่ได้มีเพียงเรื่องราวของเจ้าหญิงไดอาน่าเท่านั้น เพราะจริง ๆ แล้ว ธรรมเนียมนี้เคยเกิดขึ้นตั้งแต่สมัยเจ้าหญิงอเล็กซานดรา เมื่อปี 1872 ที่เธอเคยซ่อนหนังสือพิมพ์ และพระบรมฉายาลักษณ์ของสมเด็จพระราชินีนาถวิกตอเรียไว้ แต่จนถึงตอนนี้ก็ยังไม่ถูกค้นพบ และตอนนี้ทางโรงพยาบาลเองก็เตรียมจะสานต่อประเพณีนี้อีกครั้ง ด้วยการสร้างแคปซูลเวลาสำหรับคนรุ่นอนาคต ลองจินตนาการดูสิคะ ถ้าเป็นเรา เราจะเลือกใส่อะไรลงไปในแคปซูลเวลา เพื่อบอกเล่าเรื่องราวของยุคนี้ให้คนอีก 50 หรือ 100 ปีข้างหน้าได้เห็น Ariya Journal เรื่องจริงจากรอบโลกที่คุณอาจไม่เคยรู้ เล่าเรื่องให้ง่าย เหมือนเพื่อนชวนคุย กดติดตามเพื่อฟังเรื่องเล่าชวนคิดทุกสัปดาห์